จระเข้เมื่ออยู่ในถ้ำอาถรรพ์นั้นร่างกายจะเป็นคน สวยงามแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เสียงปรบมือเป็นแรงใจกับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับสวมบทบาทเป็นชาละวัน ยามที่อยู่ในถ้ำอาถรรพ์หรือเมืองบาดาลนั้น ร่างของชาละวันจะกลับเป็นคน ยามที่ขึ้นสู่เมืองบนสู่น้ำก็จะกลายร่างเป็นจระเข้ บทบาทการแสดงจากกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับ ขอบพระคุณในน้ำใจของพระผู้ชมพี่น้องที่ ชม อยู่หน้าเวทีการแสดงและท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ติดตามไปด้วยสมุนจระเข้ครับมังแงบชวนชม น้องมด น้องวิชาญวงเทวันติดตามไปด้วยน้องอาชิ วงเทวันครับ
หัวหน้าออกแล้วนะแม่นะ วันนี้รับบทบาทเป็นชาละวันนะแม่ จระเข้ออกแล้วจ้า
ขออ้างเท้า กล่าวถึง พิภพหนึ่ง ใต้น้ำมีอาถรรพ์ เกิดทำอยู่ลึกล้ำต่ำล่า ในจินตนา ประการนำ ท่านจัดทำเป็นนิทาน ผิดธรรมดา พิสดาร พวกเดรัจฉาน ติรชาน เริ่มเกณฑ์ชะตา ชาตะ เหล่า สัตวะ สังวาส มีปฏิสน คนสัตว์ เพียงเป็นประวัติ เขียนว่า ท่านเขียนสรุป อุปโลก ให้เป็น แชมป์โลกเฮรา
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่จระเข้ ผมเป็นน้องพี่ชาละวัน
โอ้โห
ผมแสนสุขสันต์จริงหนอ เขาเป็นเหมือนพี่ เหมือนพ่อ สุขใจจริงหนอ จะกล่าว เขาชาละวัน ว่าพี่ของข้า ส่วนตัวผมชื่อชา กังลาว มีอาชีพขายเฉาก๊วยเหรอเนี่ย น้องที่ชาละวันเขา
เอาซะกูหิวเฉาก๊วยเลย
เดี๋ยวฝากไว้คนหนึ่ง
อ่ะ
หนูดันด้นชนดะ
แจ๋วอ่ะ
รับบทจระเข้เด็ก
นี่
ไม่ใช่วัยรุ่น ไอ้นั่นยังเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเล็กไอ้งามไส้
เฮ้ย
หุ่นยังเล็ก
อ๋อหุ่นยังเล็กกูคิดว่าไอ้นั่น
อะไรอ่ะ
จะ
ก็หุ่นมันเลยแหละ
ตรงสเปคหรือเปล่า พ่อหนูชื่อชาละวัน ส่วนตัวหนูนั้นซาลาเปา
อ้าว ไอ้นี่คู่กับเฉาก๊วยกูเลยเนี่ย
ชาละวันซาลาเปา
แหม สวัสดีครับพี่ใหญ่
หัวเราะทำไมถูกหวยเหรอพี่ค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
ถูกหวยกินละสิท่า
อ้าว
ใครเป็นจระเข้มั้งอะ
ฮะ
จระเข้ทั้งนั้นเลย
นี่แหละนี่คือนี่เมืองบาดาลนี่เดี๋ยวเราเนี่ยจระเข้หมดเลย
เมื่อ พวกมึงก็จระเข้
จระเข้ดิ
กูว่าไม่ใช่อะ
ทำไมอ่ะ
เอามาเช้ากูเห็นก่อนจะออกมาเสียงแมวจะไปไหนไล่เฮีย
ฮะ อันนั้นก็ต้องมีบ้างใครครับ
ชื่ออันนั้นชื่อ
หนูเหรอ
ใครครับใครครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ในลำน้ำน่านเหนือแห่งนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักข้าชาละวัน จระเข้เหราผู้ยิ่งใหญ่
อุ้ยรับรางวัลมั่ง
ในลำน้ำน่าน มีแต่คนเกรงกลัวข้าขอบคุณนะครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวของมึงมา
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ผม
ครับ
ขอบคุณนะครับ
และก็มอบให้กับพี่กุ้งด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเดินมารับรางวัลไกลจังวะ
ขอบคุณแฟนคลับ
มึงกับกูรอก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เขา
ขอบคุณพี่สาว
วิชาญว่ายน้ำข้ามไปรับรางวัลฝั่งน้นด้วย
ยัง ครับครับ
จะบ้าหรือไงไปทำไมตรงนั้นเรา เดี๋ยวก็จมน้ำตาย
ขอบพระคุณที่อุตส่าห์นำรางวัลมาให้ยังถ้ำอาถรรพ์
ขอบคุณพี่สาวครับ
ใช่ที่ไหนแล้วทำอาถรรพ์บาดาลก็พอแล้วขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะ
อุตส่าห์ดำน้ำ ดูลึก โอ้โหนี่เราเล่นในโหลมทั้งนั้นเลยนี่หว่าเฮ้ย
เอาในถ้ำ
ในถ้ำอาถรรพ์แห่งนี้ จระเข้ตัวใด ที่เข้ามาอยู่ในถ้ำอาถรรพ์ ก็จะมีร่างกายเป็นมนุษย์ เฉกเช่นเดียวกับข้าชาละวัน แต่เมื่อใดที่ข้าออก นอกถ้ำ ข้าจะเป็นจระเข้เหราผู้ยิ่งใหญ่ ในลำน้ำนั่น มีแต่คนเกรงกลัว ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือมนุษย์ ถ้าข้าพอใจ ในยามน้ำหลากแบบนี้เนี่ย
ยังไงลูกพี่
<laughs> ข้าจะออกไปว่ายน้ำเล่นให้มันสุขสบายใจ หาอะไรขบเคี้ยวกินเป็นอาหาร แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ข้าปวดหัวที่สุดรู้ไหม
ยังไงครับพี่ชลวัน
เรื่องอะไรลูกพี่
อะไรครับ
เรื่องเมีย
เป็นของธรรมดา
โอ้โห
ในเมื่อพี่รอเมียก็ต้องวุ่นวายเป็นของธรรมดา
และลูกพี่มีถึง2 คนนะครับเป็นเรื่องวุ่นวายกับเรื่องธรรมดา
เลื่อมไลวันและวิมาลา ไม่เคยลงรอยกันสักนิด ทะเลาะกันอยู่ได้กัดกันจนหางจะเน่าหมดแล้ว
เขาหวงของเขาอะลูกพี่
จะมาห่วงอะไรนักหนาข้าชาละวัน ข้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องหาสนม หานางจระเข้ ขบเคี้ยวกินกันบ้าง
ชื่อเสียงของพี่อะมันยิ่งใหญ่แต่ไอ้นั่นของพี่อะมันไม่ค่อยใหญ่อะครับ
อะไร
อะไร
ตัวเนี่ยไม่ค่อยใหญ่เขาลดความอ้วนไง กูไม่ได้ทะลึ่งไอ้บ้าลิเกกุ้งไม่เล่นหยาบ
แต่กูว่ามึงทะลึ่งไอ้
ไม่ได้ทะลึ่ง อ๋อรับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ นี่เหรอเริ่มรายวันนะ
ไม่ใช่ใช่ที่ไหนเรา
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อเขามาให้ประกาศ
ครับผมระวังลื่นนะแม่นะ
เวลานี้ ข้าชาละวัน อยากขึ้นไปเที่ยวเมืองบน แต่ขึ้นไปเที่ยวเมืองบนก็ต้องไปล่ำลาเมียซะก่อน เพราะว่าเรื่องไรวันวิมาลานี่เอาแต่ ทะเลาะเบาะแว้งกันวันนี้ต้องเข้าไป แต่ก่อนจะไปเนี่ย
ว่าไงครับลูกพี่
ว่าไง มีอะไร
ชาละวันขอ เลื่อนรถหน่อยได้ไหม
รถใครนะทัชชาละวัน
เอาทำไมไม่ว่ายน้ำไปแล้ว
ใครมาจอดขวางถ้ำอาถรรพ์ไว้เนี่ย
สงสัยมาปิดหน้าถ้ำมาสิเดี๋ยวออกไม่ได้อีก
เอาประกาศสิ
นะครับประกาศจากสำนักปลัดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เอามีอะไรวะน่ะ
รถยนต์นะครับกไก่ขอไข่9466ช่วยเลื่อนรถด้วยค่ะขอบคุณมากรถข้างในจะออกนะคะ
ครับ
ประกาศให้มันถูกต้อง
ยังไง
รถ สำนักปลัดอุทัยธานีกไก่ขอไข่9466ช่วยเลื่อนรถด้วยค่ะขอบคุณมากเพราะตอนนี้ชาละวันจะออก
ไม่ใช่ เขาจะออก
แหม พี่ยิ่งใหญ่เกินไปปะเนี่ย แหม
ให้ประหลัดขยับรถอะคิดดูเหอะ
วันนี้ข้าจะไปลาเมียเรื่องแลวันและวิมาลา
หาเมีย
ดีเหมือนกันครับลูกพี่ผมไปด้วย พี่ไปไหนผมไปด้วย
ไปสิ เราก็ต้องไปกันอยู่แล้ว
เจ้ากุมภาพญาน้ำ อยู่ในธรรมซึ่งอาถรรพ์ สมญาติชาละวัน เป็นเผ่าพันธุ์เท้าโคจร
ต่อย
สงสัย พี่ชาละวันไปห้างมาแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ไปแอบซื้อรองเท้ามาคนเดียว
ลำน้ำนั้นในภาคเหนื
เขาเรียกอยาก โอ้โหไม่ดูข้างหลังเลยเป็นอะไร
อ ข้าใหญ่เหลือไม่เดือดร้อน ว่ายน้ำเล่น เที่ยวตลอด ไม่พักผ่อน เจ้ากุมภา มีเมียสาวเจ้าทั้งสอง แม่นวลน้องงามหนักหนา เหลื่อมลายวันวิมาลาแม่เมียจ้า ยอดดวงใจ
พวกเราเตรียมตัวดูแลถ้ำให้ดีด้วยนะ เดี๋ยวพี่ชาละวันจะออกไปเบื้องบน
จะลาเมียเที่ยวเมืองบน มีสุขล้นสายน้ำไหล ฟาดหัวหางได้ดังใจ ไกลหรือไกลไม่เคยกลัว จะขบเคี้ยวเที่ยวชายท่า ร้องท้าไปจนทั่ว เพราะเราเก่งเราไม่กลัว ใครพันพัว เจ้า กุมภา
ดูแลถ้ำกันให้ดีด้วยเดี๋ยวฉันจะติดตาม
ไป
พี่ชาละวันไปป่ะมึงอะ
ไปสิ
ดูแลความเรียบร้อยให้ดี
ดูแลจระเข้ให้ดูให้ดีด้วย
กูบอกแล้วอย่าเล่นเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
ไอ้ชิบหายตกตั้งแต่หัวค่ำเลยไม่หยุดเลยเนี่ย น้ำจังไปหมด เอาซะเปียกไปหมดเลยกู ขอบคุณท่านผู้ชมที่นั่งประดับเกียรติกับทีมงานการแสดงดีครับ
จินตลีลาการแสดงของกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับ
ตามลูกพี่ไป
เจ้าชาละวันนั้น
ไปดิ
หวังที่จะไปหาเมียรักเลื่อมไรวันและวิมาลา